สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินแบบสายฟรีหรือแบบในเกมทั้งหมด อาจจะเกือบทั้งหมดก็ได้ ถ้าผมลืมอะไรสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะอันแรกสิ่งที่ทุกคนต้องทำคือเข้าโหมดเนื้อเรื่องครับ นี่เข้ามาโหมดเนื้อเรื่องนะครับ แนะนำว่าให้เป็นอันที่เราเล่นครบแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือผ่านด่านแล้วนั่นเองนะ ด่านไหนก็ได้นะครับ นี่แล้วเรากดวิ่งด่วนครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ กดไปเลย ห้า ครั้งครับ นี่ กดเลยนะครับ กดวิ่งด่วน เราก็จะได้เงินแบบสุ่มมาแบบนี้นะครับอ่า แบบนี้เลยนะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราจะกดเพิ่มได้ไหม อ่า เดี๋ยวมาลองดูนะครับ นี่เขาจะเตือนนะว่า เออ กล่องฟรีสำหรับวันนี้เนี่ยครบแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ย มากดวันละห้าครั้งพอนะครับ เก็บไว้กดวันอื่นบ้างเนาะ อ่ะ โหมดเนื้อเรื่องนะครับ จบไปแล้วต่อไปเราเข้ามาร้านค้านะครับ กดคริสตัลและเหรียญนะ นี่ครับ ฟรีหนึ่งครั้ง แล้วก็หลังจากนั้นก็ฟรีแต่ต้องดูโฆษณาอีกสามครั้งนะครับ เนาะ ก็จะได้เหรียญมาทีละ ห้าหมื่น ห้าหมื่น นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ นี่เรากดรางวัลมุมซ้ายล่างนะ กดมาสู่แลกอัญมณีครับ นี่เลย ใช้ ห้าสิบ ดาวได้ สองแสนห้าหมื่น นะครับ เราก็แลกไปเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมแลกให้ดูอันหนึ่งละกันนะครับ นี่ก็ได้แบบนี้เลยนะ นะครับ ส่วนต่อมานะ ส่วนต่อมาก็คือ ก็คือกระปุกหมี่นะครับ มีโอกาสได้เงินแบบนี้นะ มุมขวาของผมนะครับ ตัวมุมขวาเนี่ยก็มีโอกาสได้เงินแบบนี้เลยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ที่จะพาไปดูนะ มุมบนขวาครับ กดขีดสามขีดนะครับ นี่เลย ตู้ส่วนผสมนะครับ ห้องผสมเวทมนต์นะ เราก็สามารถผสมเงินได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องต้องลองชั่งใจนะ ว่าจะผสมระดับไหนเท่าไหร่นะครับ ทรัพยากรพอหรือเปล่านะครับ ในส่วนนี้นะ ก็อาจจะต้องชั่งใจดูนะครับ ว่าจะผสมไหมนะครับ ยิ่งเงินเยอะยิ่งใช้ทรัพยากรดีนะครับ ต่อไป ต่อไปก็กดขีดสามขีดมุมขวานะครับ แล้วกดไดอารี่ครับ นี่ในส่วนนี้นะครับ แค่เรามาวิ่งอะไรก็ได้ต่อวันนะครับ ก็ได้เงินเหมือนกันนะครับ นี่ได้ เจ็ดหมื่นห้าหมื่น นะนะครับ ก็ได้เพชรด้วยนะ ในส่วนนี้นะครับ ต่อไปเป็นเซตอมตะที่หาเงินได้ในสนามแข่งนะครับ ก็เป็นมินช็อกโก้พันแรกนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงตามนี้เนาะ ชีสเค้กตามนี้สมบัติตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นเซตเดียวสามารถวิ่งได้ทุกสนามแข่งก็ให้เพื่อนๆวิ่งสนามแข่งที่ตัวเองมั่นใจว่าจะไม่ชนนะครับ หรือถ้าชนก็อย่าชนจนเกาะแตกหมดนะ ก็เดี๋ยวผมพาไปวิ่งให้ดูนะครับ ตรงนี้อาจจะมีการเขาเรียกอะไร ล่นระยะเวลาเนาะนะครับ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูเลยครับ จบเกมแล้วนะครับ จบเกมผมได้เงิน สี่แสนเก้าหมื่น โดยประมาณโบนัสบวก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ส่วนต่อไปถ้าใครไม่มีเซตก่อนหน้าเราสามารถมาวิ่ง challenge ยูกว่าโหมดยากได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนท้ายเลยนะว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็ตัดคลิปมานะครับ ให้เพื่อนๆดูนะ ใกล้จะถึงตอนท้ายแล้วนะครับ ก็ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูสรุปเงินนะครับ ตอนนี้ก็มี หนึ่งแสน กว่านะ ยังไม่รวมโบนัสนะครับ ก็พยายามเล่นไปครับ อย่าชนเป็นพอนะ นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ก็จบด้วยจำนวนเงิน สองแสนหกหมื่น นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการหาเงินเกือบจะทั้งหมดในเกมนะครับ ผมอาจจะพลาดอะไรไปก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมบอกได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ